ไฮโซแชมป์แจงดราม่าฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ยืนยันไม่มีสิทธิพิเศษ หลังจากวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์ อดีตแฟนสาวของน้ำหวานเดอะเฟส เผยภาพฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ต่อมาทำให้เกิดดราม่า เมื่อชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงได้ฉีด และล่าสุดวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าตัวได้รีบออกมาเคลียร์ว่าไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆทั้งนั้น โดยเขียนข้อความระบุไว้ในอินสตาแกรมว่า ขออนุญาตชี้แจงกรณีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ เนื่องจากเมื่อเดือนเมษายนผมติดโควิด เชื้อลงปอด และได้ทำการรักษาที่เมดพาร์คฮอสพิทอลล่าสุดเมื่อวันที่ สอง กันยายน เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ทางโรงพยาบาลได้ติดต่อเข้ามาหาผม แจ้งให้ผมมาฉีดวัคซีนในวันถัดไป เนื่องจากผมเป็นคนไข้ของทางโรงพยาบาลที่ต้อง follow up case ซึ่งผมเองยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนเลย จึงไปฉีดตามคำแนะนำของทางโรงพยาบาลตามวันนัดดังกล่าว ซึ่งผมได้สอบถามเพื่อนที่ติดโควิด เชื้อลงปอดและรักษาตัวที่โรงพยาบาลเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกัน ก็บอกว่าทางโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งให้ไปฉีดวัคซีนเช่นกัน แต่เพื่อนผมได้ฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มไปก่อนแล้ว เขาจึงปฏิเสธ ผมไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษใดๆในการรับวัคซีนไฟเซอร์ วันนี้ผมเข้าคิวรอฉีดวัคซีนตามขั้นตอนปกติเหมือนคนอื่นๆ ฉีดเสร็จก็นั่งพักสังเกตอาการ สามสิบ นาทีก็กลับบ้าน และไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย